สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้นะก็จะพาคุณไปเข้าวัดเข้าวา นะไปกราบไหว้ นะนมัสการ นะก็พระพุทธรูป นะที่วัดแถวย่าน เขาเรียกว่าหนองแขมนะฮะ แล้วก็วัดนี้นะวันนี้ที่นำพาให้กับคุณได้มาเนี่ย นะก็มาที่ วัดไผ่เลี้ยง ถามว่าวัดไผ่เลี้ยงอยู่ที่ไหน วัดไผ่เลี้ยง อยู่ในซอยเข้ามาในซอยเพชรเกษม110เข้ามาท้ายซอยฮะ ก็จะพบกับวัดไผ่เลี้ยง วัดนี้ นะก็ถือว่าเป็นวัดใหม่ แต่ก็มี ตำนาน <coughs> ที่น่าสนใจแล้วก็ประชาชน ของท้องถิ่นให้ความเลื่อมใสให้ความศรัทธา และวันนี้รายการ เล่าเรื่องวัดไทย เราก็จะพามาที่วัดดังกล่าวเราไปชมพร้อมๆกันครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย อาตมภาพพระมหาไพวัน สิริสุวรรณโน เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด โดย มีหลวงพ่อพระครูวิมลอัตวาที พ่อเจ้าวาด เป็นเจ้าวาดวัดไผ่เลี้ยง วัดไผ่เลี้ยงของเรานี้ได้ สร้างมา โดยอายุก็40 ปีแล้ว ถือว่าเป็นวัดใหม่ ในเขตหนองแขม วัดไผ่เลี้ยงของเรา ได้ ญาติโยมที่ใจบุญบริจาค ที่ให้ก็คือ แม่บุญเลี้ยงเถียนทวี และก็แม่ไผ่ขาวเจริญ โดยนำชื่อของท่านทั้งสองนี้ มา ประกอบกันเข้าเป็นวัดไผ่เลี้ยง ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็ ยังเป็นท้องนา แล้วก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆนะจนถึงปัจจุบัน วัดไผ่เลี้ยงของเรา นะโดยจุดเด่น ก็คือ โบสถ์นะอุโบสถยัน1,800ถือว่าเป็นยันที่หลวงพ่อพระครูวิมลทวาที ท่านได้ รวบรวม นะตั้งหลายปีนะรวบรวมใส่หนังสือ เพราะว่า หลวงพ่อนี้ท่านเป็น ลูกศิษย์ นะเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อหลวงปู่สุข นะเป็นลูกศิษย์ สายหลวงปู่สุขว่างั้น นะจะไม่ใช่ลูกศิษย์โดยตรง ก็คือเป็น ลูกศิษย์ที่ต่อกันสืบต่อกันมา แล้วก็จะมียันหลวงปู่สุขถือว่าเป็นยันประจำวัดไผ่เลี้ยง นะถ้า สังเกตเห็นก็จะอยู่ด้าน หน้าอุโบสถ ซึ่งข้างหลังอาตมานะพันเขาเรียกว่าเป็นพระประจำอุโบสถก็คือ หลวงพ่อ สมเด็จพระตัณหังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็น ที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ นะสมัยก่อนก็จะเป็นหลวงพ่อดำ เพราะท่าน มีสีดำก็เรียกว่าหลวงพ่อดำ หลวงพ่อได้ดำริอยากจะ พัฒนาก็เลย ได้ให้ช่าง นะเปลี่ยนเป็นสีทอง ซึ่งหลวงพ่อพระตัณหังกรสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ได้จำลองมาจาก หลวงพ่อพระพุทธชินราชแต่มีหน้าตักที่ใหญ่กว่า เป็น ปางมารวิชัยหรือว่าปางชนะมาร ซึ่งในรอบอุโบสถนี้ ถ้าโยมสนใจอยากจะดูว่ายันต่างๆนะมันก็มี เยอะนะโยมก็มาดูเอาก็แล้วกันตัวเป็นหนึ่งใน จะว่าในโลกก็ได้ หนึ่งในประเทศก็ได้ที่ได้นำยัน1,800มา จารึก ลงแผ่น ศิลา เพื่อให้ญาติโยมได้ มาดูกัน ว่าหลวงพ่อนี้ท่านไม่อยากให้ยันนี้สูญหาย เพราะว่าท่าน เก็บไว้ในหนังสือแล้วกลัวว่า มันจะสูญหายก็เลยได้นำมาประดิษฐ์นะนำมาจารึก ใส่แผ่นหินอ่อนแล้วก็มาประดิษฐ์ถือว่าเป็นอุโบสถ ตักกศิลา ก็คืออุโบสถที่ ใช้หินอ่อนทั้งหลัง ก็มีหน้าต่างที่ไม่ได้ใช้ ทั้งหมดก็เป็นหินอ่อน ซึ่งวัดไผ่เลี้ยงของเรานี้ อยู่ในซอย110เพชรเกษมซอย110ถ้าเข้ามาก็ เข้ามา ที่มหาวิทยาลัย ธนบุรีนะเข้ามาสุดซอย นะก็จะเจอ แล้วก็อยากจะให้
อาจารย์พูดถึงเรื่องยันต์
อาจารย์พูดถึงเรื่องยันต์ วัดไผ่เลี้ยงของเรานี้ นะทุกๆปีก็จะมีการ จัดนะปิดทองพระเกจิอาจารย์ ถือว่าเป็นงานสมโภชประจำปี ซึ่งในปีนี้ นะได้จัด 5 วัน 5 คืนก็คือวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มีนาพุทธศักราช 2567 ก็ขอเชิญชวนญาติโยมได้มา ร่วมบุญกัน นะ1 ปีมี1 ครั้ง แล้วก็ทุกๆปี นะก็จะจัดประมาณนี้ ก็คือในช่วงของ ท้ายเดือนกุมภานะถึงมีนาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ นะอาตมาภาพหรือว่าในนามของ สงฆ์วัดไผ่เลี้ยง นะโดยมีพระครูวิมลอัฐวาที เป็นเจ้าวาด ก็ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ ใจบุญใจกุศล ขอให้ทุกท่าน จงเป็นผู้เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา เป็นผู้มั่นในสัจจะ ไม่ว่าจะสัจจะต่อตนเอง หรือว่าสัจจะต่อคนอื่น เพราะความสัจจะนั้น เป็นสิ่งที่ เป็นความจริง แล้วก็เป็นสิ่งที่ ทุกคน ได้สัมผัส ได้พูดคุย แล้วเกิดความเชื่อถือในตัวเรา และสุดท้ายนี้ ก็ให้ญาติโยมจงเจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนา ทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร
ที่ได้พา คุณเนี่ย นะมาเยี่ยมชมวัดไผ่เลี้ยง นะก็ถือว่าเป็นวัดใหม่ แต่วัดใหม่เนี่ยนะที่คุณได้ชมกันไปแล้ว นะครับนะก็จะมีพระอุโบสถนะมี สถานที่ปฏิบัติธรรม นะแล้วก็มีลานบุญนะก็สำหรับคุณที่จะมาร่วม กันทำบุญที่วัดนี้ นะแล้วเราก็ได้มีการพูดคุยนะกับพระอาจารย์เกี่ยวเรื่องของประวัติความเป็นมาของวัดไผ่เลี้ยง ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับ นะและนี่คือรายการเล่าเรื่องวัดไทย นะก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะไปวัดแถว เขตพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่ แล้วก็จะนำมา พูดคุย นะให้กับคุณได้รับทราบกันนะครับอย่าลืมนะฮะ ติดตามรายการนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ นะแล้วก็กดติดตามให้ด้วย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ